<laughs> เฮ้ยที่ไหน ฮะ มามา ร้อนไหมวะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับ สวัสดีทุกๆท่านครับ มา ชมความน่ารักของน้องเมย์ความจำของเธอครับ เธอจะไปไหน เดินจะมั่มจะมั่มไปแล้วครับ ตอนนี้โมเมน่าจะเป็นควานแล้วครับ ควาน ควานเขียวน่าจะเป็นโมเมแล้วครับนี่ อื้อหือ นี่อ้อยตก เดินตัวปลิวเลย เอา มา สวัสดีนะครับ มาไหมมา สวัสดีทุกทุกท่านครับ อ่ะ โอ้โห มี มีเทคนิคในการไม่ให้ตะขอตกด้วยนะครับ ขนาดอ้อยอยู่ในมือ เธอมีเทคนิค จับถือตะขอไว้แน่นไม่ให้ตกด้วยครับ อ่าแน่นอนมาก นะครับ จำมั่มจำมั่มไปแล้วครับ อืม อืม นี่ หนูรู้ปลายทางยังหนูไปไหนอ่ะ หนูรู้ปลายทางยังครับ อาเม หนูรู้ปลายทางยังหนูจะไปไหนครับ โอ้โห ไปแล้วครับ ปลายทางหนูรู้ยังเม โอ้โหกะ น่าจะแรงนานนะเมนี่ดูแล้ว มาทบทวนความจำเธอนะครับ <laughs> ปลายทางกทม <laughs> โอ้โหพี่เก่ง <laughs> เมย์หนูรู้ปลายทางยังเมย์ไปไหนครับ ตอนนี้ก็ รอลุ้นว่าเธอจะไปไหนครับ สัญชาตญาณของเธอครับ อ๋อ สวัสดีทุกๆท่านนะครับสวัสดีนะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามาทักมาทาย ขอบคุณนะครับที่เข้ามาเม้นต์นะครับขอบพระคุณนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์ให้นะครับ อืม โอ้โหรู้ยังเมย์ ปลายทางหนูรู้ยังเนี่ย โอ้โห เดินจำม่ำจำม่ำไปเลยครับ ดู ดู อืม โอ้โห ไปแบบไม่รอควานเลย เธอไปแบบมั่นใจมาก เธอเดินแบบมั่นใจมากครับ ไปแบบไม่รอพ่อเลยนะเนี่ย ลมก็แรงด้วยนี่ โอ้โห โอเค โอเค โอ้โห เดินจำม่ำจำม่ำไปเลยครับ โอ้ปล่อยไว้ก่อนอ่ะ พักก่อนอ่ะพักยก อ่ะ พักเบรกก่อนครับอ๋อ โอ้มีรถมามีระวังนะรถข้างหน้า อืม มากินอีกไปแล้ว มีปลายทางยังมี มาพักที่คำ <laughs> มาพักที่รามคำแหง <laughs> ครับผม <laughs> โอ้โหดูเธอไป ร้อยไอ้ร้อยเมตรสุดท้ายครับร้อยเมตรสุดท้ายครับ ร้อยเมตรสุดท้ายครับ เออ ร้อยเมตรสุดท้ายเออ เดินจำมั่มไปแล้วร้อยเมตรสุดท้ายเอ้า เออ เออร้อยเมตรสุดท้ายแล้วมั้ยเออ เออ ดูความจำเธอนะครับ เธอจะทำยังไง เธอจะทำยังไงกับความ กับไอ้ บ้านเกิดของเธอครับที่คือ เอ้า เธอจะทำยังไง เอ้า มีทางไปไหม เอ้า ดูเธอทำเอ้า ตามไปจะไปทางไหน ตามไป ตามไป เออ <laughs> ระวังขบวนนะเม ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน เออ ค่อยๆเดินค่อยๆเดิน โอ้มากินไผ่ตรงที่เคยเคยกิน เอา เอากินไผ่ก่อนเหรอ ฮะ จะไปไหนต่อ เอา ไปไหนต่อครับ โอ้แวะกินไผ่ก่อนเอา แวะกินไผ่ก่อนครับ แวะกินไผ่ก่อน อ่า เป็นสถานที่ที่คือเกิดนะครับก็คือบ้านเกิดเมืองนอนของเธอครับ บ้านเกิดของเธอที่หลับที่นอนตอนที่เธอขวบสองขวบสามขวบ สี่ขวบนะครับ ห้าขวบครับห้าหกปีเธอก็อยู่นี่นะครับดูครับ สัญชาตญาณของเธอครับ ไปได้ไหมเม ฮะ ไปได้ไหมโอ้ได้ยินเสียงน้ำข้างบน ได้ยินเสียงน้ำข้างบนเปิดนู่นครับน้ำค่อยๆเดิน ค่อยๆเดินไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจไม่ต้องตกใจเสียงน้ำค่อยๆเดินค่อยๆเดิน เสียงน้ำข้างบนครับตกใจเออก็ยังมีสัญชาตญาณครับ ไป นี่ครับที่เธออยู่ประจำตรงนี้ครับ ตอน สมัยตอนที่เธอยังเด็กนะครับยัง เออ ไปแล้ว ไปแล้ว เดินตุยนุยตุยนุยไปแล้ว โอ้โห ไปแล้วไปหาบัวบะ สุดหล่อ <laughs> อืม ไปหาสุดหล่อครับ ไปหาสุดหล่อ เออไปหาสุดหล่อสุดหล่อบุญเหลือนะครับ โอ้ ดูดู สุดหล่อครับ อ่าฮะ อะไรอะไรบุญเหลือ บุญเหลือ อืมอืม อ่า ความจำนี่เลิศมากครับโมเม อ่าฮะ <laughs> สวัสดีทุกทุกท่านนะครับสวัสดีนะครับ ก็โมเมมา โชว์นะครับมาโชว์สด ให้ทาง ไกด์ของนี่ครับ ญี่ปุ่นนะครับ ไลฟ์สดให้ทางญี่ปุ่นได้ชมกันนะครับ ไลฟ์สดทางโชว์นะครับโชว์ออนไลน์หรืออะไรก็ควานเขียวไม่ทราบครับ มีหน้าที่โชว์ <laughs> นี่ครับพาโมเมมา อืม อืมบุญเหลือ สวัสดีนะครับ โอ้โหดูตัวเมย์ครับ นี่ครับอย่างแม่วงเดือนก็ปลอดภัยครับควานเขียวก็กล้าปล่อยครับ แต่รู้นิสัยช้างครับก็ นะ นี่ ดูข้างหลังโมเมครับตัวแบบ อือ
何キロか。
ฮะ ตัวใดตัวใด บุญเหลือนะ บุญเหลือนี่ไม่ต่ำกับพันแล้ว อ่า เจ้าเบิ้งน้องดาวตอนน้องดาวตอนนั้นน้อยๆแปดแปดร้อยกว่ากิโลเนาะเกือบ อันนี้ อันนี้ก็ตันหนึ่งเลยครับ เอาให้นี่เรือให้เดาโมเม่มาจากตัน
じゃあ今からですね、もう
ไหน เชื่อครับช้าง ขนาดโมเม่ผมประมูลแค่พันสองพันสาม สองแล้วครับนี่ ครับ ฮะ ปะ โอ้ไปหน้าบ้านนะครับ เมจ๋าเยอะเยอะเยอะเมมาอันนี้เยอะเมจ๋า โอเคครับโอเคควานเขียวขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณทุกๆท่านขอบคุณทุกๆกำลังใจครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นหนึ่งกำลังใจครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ